สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี๋ Thundersuperbike นะครับ วันนี้ครับพี่ตี๋ได้พาทุกท่านครับมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Honda Forza สามร้อย ปี สองพันสิบเก้า สีบรอนซ์ คันนี้คือสีบรอนซ์คันแรกของร้านเราเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าโคตรสวยนะครับ แต่ก่อนที่จะมารีวิวคันนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระรามห้า จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คันนะฮะร้านเราเปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดนะฮะ ที่สำคัญเราการันตีเลขไมล์แท้ทุกคัน เราไม่มีกรอไมล์นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราพาไปชมรถว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่ไปชมมาเลยครับ รถคันนี้ครับเลขไมล์นะฮะวิ่งมานี่ สี่พันแปดร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ นี่ฮะ โอ้โห สภาพเดิมสวยมากนะครับ ชุดคอนโซลเดิมนะครับ นี่ครับปลอกแฮนด์เดิมๆนะครับ นี่ครับมือเบรกทั้งสองฝั่งเดิมนะครับ ไม่มีคดไม่มีงอเลย สีเดิมโรงงานทั้งคันสวยกิ๊บนี่ฮะเบาะนั่งเดิมสวย นี่ครับ นี่ฮะไม่มีขาดไม่มีรูเลยนะฮะคันนี้ครับ ชุดหน้าเดิมนะครับนี่ปรับปรับด้วยไฟฟ้านะฮะแล้วก็ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี สภาพสวยใสมากๆยางหน้าหลังครับผมเต็มๆเหมือนใหม่เลยฮะคันนี้ นี่นะครับโอ้โห กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยๆเลยครับคันนี้ฮะ ไม่มีที่ติ ไม่มีที่ตินะครับ โช้คหลังนะครับแต่งจากโอลินนะครับเป็นของแท้ด้วย นะครับนี่ตัวเครื่องนะครับเห็นไหมครับสวยใสมากๆนะฮะตัวท่อไม่มีรอยนะครับนี่ตำหนิแค่นี้แค่นี้แค่นี้ เล็กน้อยครับเพียงเล็กน้อยนี่แค่นี้เองนะครับนี่คือตำหนิตัวท่อนะครับฝั่งขวา นะครับอ่ะฟังเสียงหน่อยครับเพื่อน นี่อัตราเร่งนะครับโอ้โห ติดมือนะครับ ได้ตามใจสั่งเลย นี่นะครับ จานเบรกด้านหลังนะครับเต็มๆนะครับนี่นี่คือเลขไมล์แท้ดูยางหลังนะครับเต็มๆเลยคันนี้ต้องวัดสภาพพร้อมใช้ โอ้โห บันท้ายเดิมสวยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะครับศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ครับ นี่ โช้คหลังโอลินนะครับเป็นของแท้นี่นะฮะ โช้คหลังโอลินเป็นของแท้แกนเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับเห็นไหมฮะสวยเหมือนใหม่ นะครับชุดแฟริ่งแน่สนิทนะครับพักเท้าโอ้โห สวยใสไม่มีที่ติเลยครับคันนี้ มา จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายครับเต็มๆนะครับเป็นแค่รอยจริงๆมาพร้อมกับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยๆเลยคันนี้ รถคันนี้พี่ตีให้ไปเลยสภาพนี้นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วคันนี้ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ Forza สามร้อย คันนี้ โอ้โห สวยใส รีบหน่อยนะครับ ช้าอดแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ พี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วย ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ